เวลาที่เราพูดถึงครอเก็ตนะครับ หลายๆคนก็จะคิดถึงมันฝรั่งนะครับนำไปชุบเกล็ดขนมปังทอด เดี๋ยววันนี้เราจะทำครอเก็ตครับ แต่ครอเก็ตตัวเนี้ยมีรสชาติที่แตกต่างกันไป เพราะว่าผมจะใช้ฟักทองนะครับแทนมันฝรั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เพิ่มเนื้อสัมผัสเข้าไปโดยการใส่เบคอนนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเมล็ดข้าวโพดที่เด็กๆชอบนะครับ ครอเก็ตสูตรนี้สามารถนำมารับประทานกับอย่างอื่นเป็นเครื่องเคียง หรือว่าจะรับประทานเดี่ยวๆกับทงคัตสึซอสหรือซอสหวานๆอะไรยังไงก็ได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอกว่าเราใช้เบคอนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็นำเบคอนไปปรุงก่อนครับ ผมหั่นเบคอนเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปรวนในกระทะให้สุก แต่ไม่ต้องถึงกับแข็งกรอบนะครับ ตักเบคอนออกมาพักไว้ เราก็ใช้กระทะใบเดิมเนี่ยนะครับ กับน้ำมันที่เหลือจากการผัดเบคอนครับ มาผัดหอมครับ พอหอมเริ่มที่จะใสขึ้นนะครับ เราก็ใส่อันนี้ฮะเป็นลูกจันทร์ป่นลงไปครับ ผัดต่อจนหอมของเรานุ่มดีนะครับ สำหรับตัวฟักทองนะครับ เราก็จะเอาไปนึ่งก่อนครับคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นเราก็มาบดให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะนำส่วนประกอบทุกอย่างมาผสมกันนะครับ ผมจะใส่ ฟักทองนะฮะลงในชามผสมเลยครับ ตามด้วยหอมที่เราผัดไว้ แล้วก็เบคอน ครีม ข้าวโพด ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็นำไปผสมให้เข้ากันครับ เรานำเขาไปแช่ตู้เย็นพักหนึ่งครับ สำหรับตัวเกล็ดขนมปังที่เราจะมาชุบนะครับ นอกจากที่ว่าเราต้องเลือกเกล็ดขนมปังที่ดีๆแล้วนะครับ หาที่ เขาเกล็ดใหญ่ๆไม่ได้ละเอียดมากเกินไปนะครับ สำหรับสูตรนี้เนี่ย ถ้าเกล็ดใหญ่ๆทอดมาแล้วจะสวยกว่าครับ เกล็ดขนมปังเนี่ยนะครับเขามีหลายอย่างนะฮะ เวลาที่เราจะใช้นะครับเกล็ดขนมปังสดก็มีเหมือนว่าเราซื้อขนมปังแล้วเรามาบดเอง หรือว่าเกล็ดขนมปังที่เป็นแบบแห้งๆ ก็แบบที่พลใช้เนี่ยครับ ถ้าเผื่อคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าแพนโกะ ดังนั้นเวลาถ้าเผื่อคุณผู้ชมไปเจอสูตรอาหารสูตรของหวาน เวลาที่เขาบอกว่าใช้ bread crumb ใช้เกล็ดขนมปังแบบที่เป็นปังโกะเนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะฮะ เป็นลักษณะนี้ แต่นอกจากตัวเกล็ดขนมปังแล้วนะครับ ในในวันนี้เราทำโครเกตที่มีไส้ในเป็นฟักทองนะครับ ผมจะทำให้พิเศษมากยิ่งขึ้นโดยการนี่ฮะใส่ส่วนประกอบของเมล็ดฟักทองลงไปด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะสับเขาเล็กน้อยครับ แล้วก็นำไปผสมกับตัวเกล็ดขนมปังที่เราพักไว้ หลังจากนั้นเราก็นำส่วนประกอบของฟักทองที่เราแช่เย็นนะครับ กลับออกมาแล้วก็ปั้นเป็นก้อนขนาดตามที่เราต้องการเลยครับ นำส่วนผสมนะครับของฟักทองที่เราปั้นเป็นก้อนแล้วเรียบร้อย ไปคลุกในแป้งแห้งครับ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์นั่นเอง ชุบกับไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังที่เราเตรียมไว้ทำซ้ำจนหมดครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับน้ำมันที่ใช้ในการทอดโครเกตสูตรนี้ผมใช้ไม่สูงมากครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาเนื่องจากว่าเดี๋ยวเมล็ดฟักทองของเราจะไหม้ซะก่อนนะครับเราจะใช้ไม่สูงมากครับนำลงทอดในน้ำมันครับ พอเกล็ดขนมปังของเราสีสวยนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะตักขึ้นจากน้ำมัน แล้วก็พักให้เย็นลงเล็กน้อยก่อนเสิร์ฟครับ คุณผู้ชมสามารถทานโครเกตฟักทองกับสลัดจะทานกับปลาจะทานกับไก่ย่างหรืออะไรก็ได้นะครับวันนี้พลเสิร์ฟง่ายๆแล้วกันนะครับพลจะเสิร์ฟกับซอสทงคัตสึครับ เวลาคนญี่ปุ่นเสิร์ฟของทอดนะครับก็มักจะชอบเสิร์ฟกับมะนาวเราก็เสิร์ฟมะนาวไปเสี้ยวหนึ่งก็ได้นะครับให้คนที่ทานสามารถเลือกที่อยากจะตัดเลี่ยนก็บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่ดัดแปลงมาจากโครเก็ตมันฝรั่งแต่เราใช้พืชผักอีกชนิดหนึ่งที่เด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ชอบนั่นก็คือฟักทองและนี่ก็คือโครเก็ตฟักทองครับ